อีกหนึ่งหมองนะคะที่จัดกิจกรรมค่ะคือที่หอประชุมพญานครินทร์นะคะศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนายเสนีสมเขียวหวานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้และถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับหน่วยงานภาครัฐเหล่ากาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกลุ่มพลังมวลชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธีเทื่อนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยโดยเฉพาะวีรกรรมที่ทรงเป็นที่จดจำของปวงชนชาวไทยที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่าจนเป็นที่เลื่องลือจนฮอดปัจจุบันนี้ โดยวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะมีที่มามาจากสงครามยุทธหัตถีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดียกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกทัพไปตั้งรับที่หนองสารายและตัดสินพระไทยเฮ็ดยุทธหัตถีจนมีชัยชนะอย่างสมพระเกียรติโดยชัยชนะในเทือนั้นค่ะเฮ็ดให้ไทยมีความมั่นคงบ่ถืกรุกรานอีกเป็นเวลาดลและเหตุการณ์นี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญความสามัคคีและการเสียสละของคนไทยค่ะ